สวัสดีครับ SonPia ครับวันนี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวเพิ่งนะไปห้อง record สวัสดีครับ SonPia ครับวันนี้ในเกม Double Cheeseburger แล้วก็อะไรนะ Medium Fries นะครับ เกมนี้เป็นเกมดีๆเกมหนึ่งแต่แนะนำทำไม กูเล่นมาแล้วสอง part part นี้เป็นใน part ที่สามนะ จะเป็นเก็บ Good Ending part นี้จะน่าเบื่อพอสมควรเพราะผมจะพยายามเล่นให้ดี จะไม่มีการดีดเบอร์เกอร์ขึ้นไปบนอากาศแบบที่ผมเคยทำเนาะผมจะเล่นให้ดีที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ จะพยายามไม่ fail แล้ววันนี้เอาตัวตัวโจ๊กของกลุ่มมาด้วยก็คือบักแอดดิวนะฮะ มันชอบกินเบอร์เกอร์มากก็เลยลากคอมันมาด้วย จะได้มีตัวโจ๊กในคลิปจะได้ไม่น่าเบื่อมากนะครับไปเริ่มเลยดีกว่า ตรงนี้ไม่ต้องแปลก็ได้มั้งไอ้เหี้ยแปลไปบ่อยแล้วอ่ะแปลแล้วมันก็ได้เผื่อคนมาดูคลิปแรกนะฮะ
มันขึ้นรับปลอดภัยว่ะ
ทำไมต้องโทรมาตอนวันหยุดฉันด้วย ฉันรู้ว่านายว่านายมีวันหยุดอยู่เดี๋ยวฉันต้องการตัวนายมาก ถ้าเกิดฉันไม่เห็นนายอยู่ที่นี่ในยี่สิบนาทีฉันจะไล่แกออก แปลไม่ทันนะฉันไม่ต้องอยากทำงานนี่แล้วกลับไปนอนเดี๋ยว แปลไม่ทันเร็วเกิน มา น้ำเกมนี้เล่นโดยใช้เมาส์เป็นหลักนะครับ เริ่มด้วยการ clock in เนาะผมจะไปให้เร็วที่สุดปุ๊บคลิปจะได้ไม่น่าเบื่อขนาดนั้นฮะ เออ task complete here we go มันชาร์จตรงลูกค้าเดินเนี่ยนะดู เร็วมากเลยอะ
ไม่เสียงน้ำมันไม่เข้าใหม่วะ
เร็ว ไม่เข้าตาย Flip patty มาผมจะเล่นดีๆแล้ว เนี่ย เล่นดีแล้วมันไม่หนุกอ่ะ คือแบบ ดิวกูขออนุญาตดีดเบอร์เกอร์ขึ้นฟ้าได้ไหมครับพี่ดิว
มึงไม่ได้ stream อ่ะ
เอ้าใช่เหรอ
กูก็เลยไม่รู้มึงทำอะไรเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูแชร์หน้าจอให้มึงดู เออเอาไม่ขึ้นเฮียโอเค
ค่าดีดเอา
เสิร์ฟครับ
ค่าค่าดีดครั้งละสามสิบ wallet
เฮ้ยเกินไอ้เฮียกูกูทำเบอร์เกอร์พังชิ้นหนึ่งมึงกูให้มึงสามสิบ wallet เลยเหรอ มึงหักเงินเดือนกูเยอะยังวะดิว
ไม่ โอ้โหไม่ได้หักเงินเดือนเอามาเลยห้าบาท
นี่เออยังมีความสนุกเกิดขึ้นในชีวิตบ้าง เฮ้ยบ้าบอ
โอ้ยโดนโบนแล้วอ่ะรับไม่ได้
เอ้ย เฮ้ยยังมันยังไม่เป็นไรมากมันไม่ตกพื้น กินได้อยู่ลงไปสิ ว่า
ไม่มีอะไร
<laughs> เฮ้ยเอ้ยลงไปอีกชิ้นหนึ่งมึงคาไว้ตรงหัว
โอ้โอ้ไปลงชิ้นนึงโอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
<laughs> นี่เขาต้องวางด้วยเนื้อผักก่อนแล้วค่อยเนื้อใช่ไหมใช่ แล้วกูต้องวางเบอร์เกอร์ให้ตรงด้วย
อะ
จริงเขาวางผักก่อนแล้วค่อยเนื้อเบอร์เกอร์ใช่ไหมใช่
เอ๊ะไม่ใช่เนื้อแล้วผักก่อนแล้ววะ
อ่ะเดี๋ยวกูเปิด Google แป๊บ แป๊บ เห็นไหมดิวกูมีพวกโอมยังบอกเลยว่ามีผักก่อน
กระดาวปืนดาก้ามากาดหัวมึงเอิ่มเพียง
<laughs> ดูกูทำให้มึงหงุดหงิดไอ้ดิว
ไอเฮนิบะ
<laughs> บ้าตรงไหนกูปกติดีอาริกาโตะครับ พยายามไปให้เร็วนะฮะเพราะว่าเราไม่อยากยืดคลิปมากคลิปมันไม่ได้มีอะไรมากเราแค่จะเก็บ good ending อยากรู้ว่าถ้าเกิด good ending หัวหน้าได้พูดอะไรกับเราบ้างแล้วก็เก็บให้ครบแค่นั้นแหละ แค่นี้ไม่มันเลยวะ
มาคนอื่นเข้ามา
ไม่มีมีแค่ทันที่เข้ามาในห้องนี้ได้เท่านั้นแหละ
อืมเจอแล้ว
ยกเว้นแต่ทันมันจะเข้ามาแล้วก็ไปลากคนอื่นเข้ามาด้วยอันนั้นเร็วมากลง
อย่าหาทำ
ลงสี่ฮิเอาเลย
เอ๊ะแต่ว่ามีคนทำด้วยเหรอ
เอาเฮ้ยมึงมาแล้วเหรอ
ใช่ไง กูก็นึกว่ามึงรู้ไงกูเลยไม่ได้พูดเพราะเมื่อกี้มึงพูดถึงพูดถึงกูพอดี
เป็นไฟเข้ามาโคว่ารับไม่ได้เพียงหักเงินเดือน
เอา เสือกอะไรล่ะครับมันเกมเกมมันเป็นอย่างเงี้ยฟิสิกส์เกมมันไม่ดีเอง
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะแบบเว้นแต่ว่ากูจะเอาคนอื่นเข้ามาซึ่งมันเป็นเรื่องที่เลวมากซึ่งคุณเอาคนอื่นเข้ามาอย่างนั้นเหรอโอ้โห
อ๋ออันนั้นอันนั้นอันนั้นจงใจเว้ยเพราะกูเห็นว่าไอ้ดิวมันชอบกินเบอร์เกอร์เลยลากมันเข้ามากูมีเหตุผล
ซึ่งกู
อ่ะ
อ๋อ
ก็กินอยู่
แล้วกรณีกูล่ะกูลากคนอื่นเข้ามาไม่ได้เหรอ
<laughs>
อย่าหาทำ
ยังไงก็แล้วแต่เสิร์ฟกลับมาเล่น Good Ending แล้วกูอัดคลิปนี้กูจะมีอีกสองสามเอ้ยอัดต้องอัดอีกสามคลิปวะนะกูต้องอัดสี่คลิปเพื่อกูจะเอาเวลาว่างไปเล่นเกมอื่นบ้าง
จะบอกว่าตอนนี้มึงอัดคลิปอยู่ใช่ไหม
อัดใช่มันงูไม่อยู่ห้อง
อืมใช่
record หรอก
อ๋อ
นั่นแหละสำหรับคนที่มองว่าห้อง record คืออะไรอย่าลืมเข้ามาใน Discord เรานะ Discord เราจะมีห้อง record อยู่ซึ่งคนอื่นไม่เห็นหรอก
ไม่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 มึงหุบปากไอ้เรื่องห้องเชี่ยนี่หุบปากไปซะ
ทำไมผิดตรงไหนคนอื่นเขาก็รู้แต่แค่เข้าไม่ได้แค่นั้นเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าไม่ได้อย่างเดียวพอมันไม่มีใครเห็นเลยไอ้สัตว์
<laughs> กูจะขายดิสตัวเอง
มึงฟังกูไอ้เชี่ยนี่มันคือห้องลับมึงจงตัดออกไป
<laughs> มันรับแค่เราบอกว่ารับแค่นั้นแหละ
บอกเลยครับว่า แค่ยศก็บอกเลยว่ายศก็บอกก็ ยศแอดมินก็ยังไม่มีใครรู้อะ
โอเคกลับมาต่อเกมดีกว่า
ขนาด ขนาดยศแอดมินยังไม่เห็นนะอากูพูดตามตรง
เฮ้ยแพตตี้ดูดูเฮ้ย
หรือเปล่าวะ ใช่แหละ
เอ้ยบ้าบอ
บอกเลยครับว่าห้อง record เนี่ยขนาดแอดมินนะครับยังไม่เห็นนะครับ ต้องรับขนาดไหนคิดดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูจะได้ good ending ไหมกูขอ good ending หน่อย กูขอละเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
แต่ลอง
นี่ไงเอ้า ไอ
กูต้องคือกูอะต้องไปฟังแล้วว่าเพราะมึงอัดคลิปอยู่กูต้องไปฟังแล้วมึงพูดอะไรเรื่องกูบ้าง
ไม่มี
ก็ไม่มีนะ
ไม่ไม่ไม่มึงต้องมึงต้องไม่ไงทำไมอยู่ดีมาพูดถึงถึงเรื่องห้อง
yes
record
for reading กูอัดคลิปอยู่นี่ไง
ก็ไม่มีอะไร อืม
พูด
ทำไมคุณถึงแบบมาพูดถึงเรื่อง record ห้อง record ได้ล่ะผมก็แค่อยากรู้ผมจะรอดูคลิปนะ
ชึบชึบชึบ อ่ะกูพูดตรงๆเลยว่าก็ไม่มีอะไรไอดิวบอกว่ามีคนเข้ามาแค่นั้น
อ๋อ
แค่นั้นเลยกูเลยเริ่มพูดเรื่อง
กูไม่ได้ดู
record แค่นั้นแหละ
อ๋อ
ทิ้ง
มันจะขายดีตัวเองไม่ได้เพื่อน
ฮึบ yes
เกือบแล้วเพื่อนเกือบแล้วเกือบแล้ว
ลงครบทุกอันนี่ไอติมเป็นสิ่งที่กูเกลียดที่สุดเพราะ
เนี่ยไอ้ดีเค
อ้าวถ้าไอติมให้อีกนะของโปรกูอีก
กลัวดีเคแช็กออกจากตรงคารีนะจากนั้นเอาออกปุ๊บ
ไอติมไอติม ชึบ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  yes
นี่ไอ้เชี่ย ยศคารีนคือมองไม่เห็นเลยเว้ย
ชึบลง
อ่า
ชึบ กูต้องตั้งใจสมาธิเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบโดนตัดเงินเดือนสามเท่า
ชีสก่อนแล้วเนื้อตาม ชีสก่อน แล้วเนื้อตาม ตามด้วยแตงกวาดอง
อ้าวไอ้สัตว์
กินแม็กมากูจำได้นี่อ้าว
แค่สามารถมึงมาพอดีตอน
whatever เติมครับอาริกาโตโกไซมัส มีทู่บ้านไป ไอเททีเอ้ยโซดาสามแก้ว เอาจริงป่ะ น้ำลายตัวละครทั้งหมดอ่ะกูชอบตัวละครนี้ที่สุดแล้วโซดาสามแก้วนะ คือแม่งแบบ
อ๋อ เออโอเค
ถือโซดาสามแก้วโดยที่ไม่มีตัวช่วยอะไรทั้งสิ้น ไอ้เหี้ยโคตรเก่งแล้วมือข้างนึงเสือกถือโทรศัพท์อยู่ด้วยโอ้ทำได้ไง เก่งเหลือเกิน ปึ๊บโอ้ยเพลงเพราะเกินมารับไม่ได้เพลงเพราะ
ทีมน้องเหรอ
เนี่ยเพลงเนี่ยเพลงที่กูเล่นอยู่เอ้ยใช่เดี๋ยวก่อนโอเคใช่กูปิดเสียงบอทอยู่ช่างมัน ว่ากันไปโอเคนะเราจะพยายามทำ
เสียงบอดอะไรกูเอาลองเข้าออกออกเพื่อเช็คอะไรเพื่อความชัวร์
เอ่อเป็น patty ไม่ต้องแล้วก็พอเลสดริง ดู
สุดผมจะพูดตรงๆกับห้องเช่นนี้นะครับง่ายๆครับถ้า
อืม
ขนาดยศแอดมินมึงก็ไม่เห็น แค่นั้นแหละ
make sandwich เราไม่ทำเบอร์เกอร์นะเราทำแซนด์วิชครับเราเราไม่ต้องเรียงลำดับอะไรมากเพราะมันมีแต่ผักนะ ปึ๊บ
ปั๊บไอ
เฮ้ย <laughs> เขาไปกินอาหารวะกันเราไม่ได้
วีแกนไงเพื่อนก็เป็น vegetarian หรือวีแกน มังสวิรัตินะ
อืมรู้
อันนี้โปรแกรมอัดใช้ได้ยัง
โปรแกรมตัดใช้ไม่ได้ครับแต่อาจใช้ได้อยู่
ครับแสดงว่าตัดไม่ได้ครับจบ
ตัดไม่ได้ครับดิบๆเลยครับคลิปดิบๆฮะเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นกูไม่ได้ตัดนะจ๊ะ
เฮียไม่เป็นไร
เอากูกูตัดเอามึง ยังไม่ได้เอา Premiere Pro มาใช้เลยว่าจะกลับไปใช้ Premiere Pro แล้ว นะอย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะทำงานเร็วกูก็โดนฮะทำงานเร็วกูไม่ได้ Good End อีกทำงานแล้วคือมึงดูมึงดูเบอร์เกอร์ที่กูต้องมานั่งทำ มันง่ายมากเนาะหัวหน้าเนาะ
ผม อันอันนี้คือยังไม่ได้ตกสักชิ้นเลยใช่ปะ
ยังไม่ตกสักชิ้นอ่ะ
บอกเลยว่าถ้าตกทีเดียวก็เออเริ่มใหม่ใช่
กูจะเลิกเล่น <laughs> กูจะเลิกเล่นให้มันอยู่แค่ natural ending แค่นั้นแหละ
แล้วคลิปนี้ก็จะไม่เกิดแล้วคุณก็จะไม่เห็นคลิปนี้เว้ย
ไม่กูจะเห็นกูจะลงหน้าด้านๆ
เอาจริงดิ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ขอแหละให้
ฮึบ
มันมี entertain หน่อยเถอะ
ไป medium fries ลง
หมาย ถึงว่า
ว่าทัน
เออช่างมันเถอะ
เอา
ไม่ไงก็จะบอกประมาณว่าถ้ามันเคยผ่านมาแล้วก็อย่าเลยก็หมายถึงแบบไม่
ฮึบฮึบอืม
อืม
เข้าใจทัน ชีสก่อนแล้วค่อยเนื้อตาม ดิวชีสก่อนใช่ไหมค่อยเนื้อใช่ไหมดิวใช่ไหม
อืม ได้
กลัวดิวแม่ง
อร่อย
กลัวดิวแม่งหิวแล้วตอนนี้
ไม่กูอิ่มแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งกินที่มากูอิ่มไอ้สัตว์
กด
กูกินผัดไทยมาสองจานอะไรอ่ะ
อ่า yeah that's it โอ้ เสิร์ฟครับ
พอแดกข้าวยัง
กินมาแล้ว
กินอะไร
กินหลายอย่าง
มาม่า
อันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่กิน ไฟไหม้ ไฟไหม้แล้วกูต้องมาดับไฟ จำไว้นะฮะย้ำอีกรอบสถานการณ์ไฟไหม้นะครับผมการที่ใช้เจ้าเอ่อ ไอ้ที่ดับไฟเนี้ยมึงต้องยิงที่ฐานไฟหรือโคนไฟนะครับเพื่อเป็นการไม่ให้ไฟมันลุกลามดูนั่นแหละเออกูไม่มั่นใจว่าเพื่ออะไรแต่
ไฟ ไฟมันไหม้ได้ไงอ่ะ
กูมันเปิดมันเปิดเปิดเตาเอาไว้
กูว่าแม่งไม่ได้ชูชัวร์เลย กูว่าแม่งหัวหน้าจะบอกว่าเออ ทำงานได้ดีนะแต่ว่า
เรามาดูกัน ขอบคุณที่มาในวันนี้นะอ่าไม่มีปัญหาแล้วทำไมไม่มาช่วยงานในล็อบบี้เลยล่ะมีงานเยอะมากมีลูกค้าเยอะมากก็ไม่ค่อยว่างเกี่ยวได้ทูเท่าไหร่
ไอ้กูเกือบพัง
manager มีงานทำเยอะมากก็ดีมากเลยนะ customer แต่ละคนมีความสุขมากอ่ะฮะ นั่นแหละทำไม่ดีทำไม่ดีขึ้นเรื่อยๆนะอืม yes yes สัญญาณแห่ง good end ถ้ายังไม่ได้ good end กูจะเลิกเล่น
กูขอให้มึงไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ happy end สัก
อืมผมได้ยินนะครับ
มึงได้ยินก็ได้ยินไปดี
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ ถึงมึงจะขอก็เถอะแต่คำขอมึงไม่เป็นจริงเพราะกูเล่นเก่งมากใช่ไหมดิว
มา
อ้าว
ถ้าร้องไห้โดนยิงอ่ะ
เอาเชี่ยเลยมึงเนี่ยโอ้ ลูกค้าประมาณสองชุดสองชุดแปดคนมั้ง ถ้าจำไม่ผิด อู้หมีนั่นมันหมี
เชีย
โอ้
อาคีมิดแม่งเล่นเล่นไงวะนะฆ่าสองคนภายในโลเดียว
ตัวละครนี้น่าไอยตัวละครเกมนี้น่ารักน่าสนใจ เฮ้ยโอ้ ฮึบ เอ้ย มันตกไปชิ้นหนึ่งไม่ว่าเนาะหัวหน้าเนาะมันเป็นสองชิ้น
โอเคกูกูไม่ได้เห็นคลิปนี้ละ
เอ้ยมันแค่สองชิ้นน่ะ เออ
ไม่อะ
มันแค่สองชิ้นน่ะ
ขอลิงก์โหลดเกมหน่อยครับ
ไม่เป็นไรครับหนุ่มนะอ่ะอยากได้ใช่ไหมเข้ามาดูช่อง SonPia นะครับผมช่อง SonPia มีลิงก์โหลดเกมอยู่ทุกคลิปเลยนะเกมที่เล่นจะมีลิงก์ให้โหลดอยู่ทุกคลิปอยู่ใต้ description
ว้าวสุดยอดไปเลยครับ โคตรการตลาดไอ้สัส
อันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะว่าผมจะให้ลิงก์เกมต้นฉบับทุกครั้งเนาะเพื่อให้ทุกคนไป
ดีแล้วไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็จะแบบ
สนับสนุน
ถ้ามึงไม่มีนะมันก็แบบพี่ครับพี่ครับขอลิงก์เกมหน่อยครับ
ใช่ส่วนใหญ่กูทำไปเพื่อบอกบอกเกมด้วยก็ไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรแต่จะทำไปตั้งแต่แรกแล้วแต่เข้าใจ
แล้วประเด็นไม่ใช่นะต่อให้มึงใส่ไปอ่ะอย่างพวกช่องดังๆอ่ะใส่ไปมันก็ยังถามกันอยู่เว้ยว่าแบบ
เชื่อ
พี่ครับครับเกมชื่อควยอะไรประมาณนี้
ก็ส่วนใหญ่กูใส่ชื่อเกมอยู่แล้วบอก โอเค
ไม่ไม่ไม่หมายถึงแบบถ้าแบบเป็นช่องอื่นๆอ่ะเวลาเขาใส่อย่างนี้ไปแม่งก็ยังถามกันอยู่ว่าพี่ครับเกมชื่อชื่ออะไรหรอครับ
อ๋อ เฮ้ยเอ้ยอือสุดยอด ไฟล์ small file small file ติ้ง ติ้ง ติ้งโอเค ฮึบเต็มเออลงครบทุกอันดีมากๆทำไอติม นี่เทพีเสรีภาพนี่นี่นี่เทพี นี่ กลายเป็นอย่างอื่นไปแล้ว
เกมนี้ฟรีใช่ไหมทำเพื่อความชัวร์
ทำชีส ฟรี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 ครับเกมนี้เกมฟรีครับ ทุกคนสามารถไปเล่นได้ถ้าเกิดชอบอะนะ
แล้วเกมอื่นอ่ะ
แต่สามารถโดเนทได้ด้วยนะ
เซิร์ฟ ใช่ใช่ครับสามารถ donate ผู้พัฒนาเกมได้เพราะว่า itch dot io มัน
เกมนี้ทำโดย เกมนี้ทำโดย Unity เป็นเกมที่ดีมาก
ใช่ครับใช้ Unity ทำครับ
แนะน
สามารถสามารถไป donate คนทำได้นะถ้าเกิดใครอยากเนาะ donate ได้ในเว็บของ itch dot io นะฮะซึ่งบักเว็บ it
ำไม่มีตังค์อ่ะพี่
ก็ก็ไม่ต้องโดครับไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องโดครับมันแล้วแต่คนว่าจะโดไหม
ดีครับดี
แต่ถ้าเกิดเป็นเกมที่ผมทำอย่าลืมโดแล้วกันนะเพื่อช่วยผมแต่ผมก็น่าจะไม่ทำขี้เกียจ
จริงป่ะ
จริง บอกอยู่มึงก็รู้ว่ากูเป็นคนขี้เกียจใช่ไหมเดียว
เออ
อุ้ยโวย อุ้ย อ่ะแล้วอีกชิ้นหนึ่งกูยาวยังไงทีนี้
เกมนี้สามมีปุ่ม skip ไหมครับ
เกมนี้ไม่มีปุ่ม skip นะฮะ เอ้ยแต่เกมนี้มีโหมดไอเนี้ยมีโหมด endless หรือว่าโหมดแบบไร้สิ้นสุดนะฮะเราจะเล่นทำเบอร์เกอร์วนไปอย่างนี้เรื่อยๆก็ก็ก็มีเหมือนกันฮึบโอเคได้ละ
เพื่อความชาญเชี่ยวใช่ไหม
ใช่เพื่อความเชี่ยวชาญฮึบ ฮึบ ฮึบ โอเคนี่ได้ละ
คอฟฟี่
ลง ลงไปเออ
จริงๆกูควรนั่งเล่นเกนชินเว้ย แต่ไม่รู้
Drop โอเค
ว่าอะไรแรงบันดาลใจกูถึงมาเล่นเกมอื่น
Power orange drink
แต่เกมที่กูเล่นไม่ใช่เกมอะไรนะมันคือเกมเกมนั้นแหละ ใช่กูหมายถึงเกมนั้น เกมนั้นเว้ย
ชึบทีนี้ก็เอาอันนี้ลง อ่าชีส อ่าเนื้อชีส เนื้อแล้วก็แตงกวาดอง ชึบ แล้วก็เบอร์เกอร์อึ๊บ เอ้ยขนมปังไม่ใช่เบอร์เกอร์ไอ้เหี้ยอาการหนักแล้วกู เอาผักก่อนหลังจากนั้นมะเขือเทศลงตาม ชีสลงต่อทีนี้ก็อันนี้ลงชีสต่อเอาเนื้อลง นะแตงกวาแตแตงกวาดองนะครับปึ๊บทีนี้ก็ขนมปังฝาบนปิดปึ๊บ อ่ะสวยงาม เสิร์ฟครับโอเคทีนี้ก็เหลือลูกค้าอีกสี่คนที่เราต้องต้องต้องเล่นนะฮะเราก็จะจบจบละ ถ้าเกิดได้กู๊ดอาจจะจบแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้อะมันก็จบเหมือนกันฮะแค่คลิปนี้จะไม่ได้ลงแค่นั้นเอง beef patty ฮึบ ฮึบ อ่า
ชิบ
กด fry medium fry ลงไป
แอบ control ยากเหมือนกันนะกูว่า
เยี่ยมอะไร
เกมมึงอะ
ไม่ต้องใช้เมาส์นะจริงก็เอาเมาส์ไปคลิกตรงอื่นเลยก็ได้ไม่ต้องเอ้ยจะเฮ้ย ฮะ
เกมมึงเล่นกู เกมที่มึงเล่นกูรู้สึกว่ามันแอบ control ยากเหมือนกันนะ
อ่ามันใช้แค่เมาส์โอ้มานะไอติมลดไปหน่อยนึงไม่เป็นไร น่าจะได้อยู่เลยมั้ง น่าจะได้กู๊ดอยู่ทำเบอร์เกอร์ตกไปแค่สองชิ้นเอง
ไอ้เหี้ยพอพอดูดูหน้าจอกูไอ้สัตว์ แล้วฉันจะทำอะไรได้ไหม
ปึ๊บ เบอร์เกอร์ยีดโอเค
พอครับกรุณาดูตรงของผม
อัดคลิปครับดูก็ได้ครับอัดคลิปอยู่
ลงมานี่ ตอนแรกอะไอ้เนื้อแม่งติดไอ้ตรงข้างบน
ไอ้ทันกำลังเล่นเกมที่กูเล่นอยู่นี่เองโอเคถึงเวลาล้างจานแล้วนะ
ใช่ครับ เยี่ยม
ล้างจานฮะล้างจานฮะ ล้างจานล้างซ่อมล้างซ่อมล้างถ้วยล้างถ้วยล้างชามนะล้างตีล้าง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 โอเคสะอาดครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเฟรนช์ฟรายนี่ตอนไหนควรควรขึ้น
เสียงติ้งครับ
โอ้กูปิดเสียงเกมพอ ชิบหายแล้วพอกูปิดเสียงเกม
กูก็ไม่รู้ยังไงกับมึงแล้วล่ะเพื่อน
โอเคค่อยเล่นมาหลังไปบุย ออกเกมก่อนเลยใช่ไหม
มาละ
ออกเกมก่อน
ลูกค้าสี่คนสุดท้ายเราจะได้จบจบกันสักที ดูซิว่าเราจะได้ good ending หรือ natural ending นะ
มารีเซลพัท What the fuck
โอเค เทกวางไปเป็น patty ฮึบจบง่ายง่ายได้ yellow drink
ตกไปกี่ชิ้นแล้วครับท่าน
ยังไม่ตกยังไม่ตกครับยังไม่ตกทำแฮมเบอร์เกอร์ฮะเอาชีสก่อนนะครับทีนี้เอาชีสก่อนเสร็จแล้วก็เอาเนื้อตามนะครับเอาขนมปังวางทับให้มันตรงๆแบบสวยงามเสิร์ฟครับเอเอาจริงนะผมรู้สึกว่าเกมนี้มีเกมที่เล่นค่อนข้างโอเคเลยล่ะ
ไม่โอเค
อ่าโอเคได้เรื่องมึง
ทำทำมันทำทำแบบอันนั้นอะพลาดอ่ะมันจะไม่โอเคมาก
ทำอะไรนะ
ๆอะไรสักอย่างอะ
อะไรของมึงอะเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเออเป็นไฟตก
จบแล้ว
ว่ามึงว่าไงเนาะ
เออเป็นไฟตก
พระเจ้าอยู่ไหนไม่มีความเป็นธรรมเลยครับ
ไอ อ่ามัน
พระเจ้า
น่าจะรู้แล้วน่าจะไม่น่าจะไม่ได้ Good End นะดูจากสภาพแล้ว
แต่งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่ part หน้านะครับบ๊ายบายอ๋อ
เดี๋ยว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  ยังยังยังเนี่ยปิดคลิปไม่ใช่กูเลยวะทัน
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อเหรอโอเคต้องปิดไงวะ เดี๋ยวกูไปเปิดคลิปของมึงเอาก็ได้
เอ้ยดูคลิปกูไม่จบนี่หว่าหยอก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 
ไม่คือต้องบอกว่ากูจำไม่ค่อยได้เพราะปกติไม่ค่อยมีคนปิดแบบมึงเท่าไหร่
โอเค กูปิดยาวใช่ไหมล่ะ
ดูจบนะเฮีย
มันยาวไม่จำอะ
แต่กูแต่แต่ก่อนจบกูไม่ได้ดูตอนเออปิดคลิปอะ
ใช่
<laughs> คือดู
รู้ไหมว่าทำไมกูถึงพูดปิดยาว
อืม
ทำไม
สำหรับคนที่ดูไม่จบก็อาจจะพลาดในสิ่งที่กูพยายามจะพูดหลังคลิปเพราะกูส่วนใหญ่บางทีกูจะมีสิ่งที่กูแอบพูดหลังจากที่กูพูดปิดเสร็จแล้ว
มองอัดปะ
ไอ้ไอ้ของมึงอะไม่ยาวเท่าไหร่หรอก มันไม่ติดมันหรอกมันยาวเลยแต่มันก็มันเป็นเอกลักษณ์ดีแต่ว่าแบบกูจำไม่ได้ไอ้สัส
มันเยอะมันเยอะมันเยอะเข้าใจได้
เอาคลิปไหนสั้นๆไปได้ไม่ต้องเปิดเยอะป่ะนี่เอาคลิปนี้ก็
เอ้า มึงกอคลิปก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ
สี่นาที ได้แต่กูเกลียดไม่ไงถ้าเป็นคลิปสั้นๆกูคำนวณเวลาได้ไง
อืม ชึบ
สเตรี
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากูสร้างกูลืมปิดแชร์หน้าจอใช่ไหมใช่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 เดี๋ยวก่อนฮึบโอเคกูหยุดดูก่อนเลยเสียงกูเข้าคลิปแน่เปิบ Here you go ma'am thank you very much
ไม่ไม่เพราะว่ากูไม่ได้แชร์หน้าจอแบบ แบบเป็นอันนั้นนะเพราะว่ามันไม่น่าเข้าแบบนั้นก็ไม่น่าเข้าปะ
ได้ยินอยู่เปล่าวะ
นั้นได้ยินมาจากคอมไม่พอ
เอ้ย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 บ้าบอ อึ๊บอึ๊บชึบ อืมโอเค
ได้ยินไหม
อ๋อ รู้แล้ว ที่เกมมันชื่อ Double Cheeseburger Medium Fries อ่ะ มันเป็นเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันสั่งเป็น Double Cheeseburger Medium Fries แล้วตัวเนี้ยเป็นตัวที่มีบทบาทกับเนื้อเรื่อง สักหน่อย
อ๋อ
กู get แล้วว่าทำไมมันถึงเกมมันถึงชื่ออย่างนั้น ถ้าเกิดดีไม่ดีเกมอัปเดตเนื้อเรื่องมากกว่านี้ไปไม่ได้ว่าเราอาจจะได้เจอน้องคนนี้น้องเอ่อเขาแดง
เฮ้ยแต่งตัวน่ารักอยู่นะ
ใช่เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดอัปเดตมากกว่านี้มีเนื้อเรื่องมากกว่านี้อาจจะได้เจอน้องเอ่อเขาแดงคนนี้ และรู้เนื้อเรื่องของเธอมากขึ้น
เหมือน น้องเหมือนอีเดนเลยอ่ะ
อีเดนไหนวะ
ในอมองอุส
มึงมึงรู้จักหรอเป็นอี ไม่รู้ว่าโมเดลรู้สึกแบบมันคล้ายอีเดนจากฮงไกอ่ะ
โอ้โหไกลอีกแล้ว
เออโทษทีดี
อ๋อ
เสิร์ฟวู้
แต่ยังไม่เล่นฮงไกนะบอกไว้ก่อนเพราะว่าเออไม่มีเวลารอปิดเทอมนะจ๊ะ
เรียบร้อย task Good luck with thing เออเมื่อยเหลือเกิน อ่า
เออ nothing แต่
ดูซิว่าจะจบด้วย bad end good end หรืออะไร
แป๊บเดียว
neutral end
คีดแบดเอ็น
เดี๋ยวหลังไมค์กูให้ดูว่า ว่าเอออีเดนโมเดลเป็นไง
เดี๋ยวนะ
Google มีกูค้นได้
ถ้า ถ้าทำพลาดรอบเดียวนี่ได้แบดเลยหรืออันนั้นล่ะ
ไม่มั่นใจถ้าเกิดทำพลาดน้อยๆเราก็อาจจะได้ได้ neutral ถ้าเกิดทำพลาด ทำพลาดทางการได้ neutral ทำพลาดมากๆก็ได้ bad ถ้าเกิดทำพลาดเล็กน้อยก็น่าจะได้ good ปลอบใจตัวเอง ที่จะทำขนมปังตกวัตฟริก
ฮะ
เนี่ยพอ
อะไร
เนี่ยพออีเดนอ่ะ
หมายถึงขนมปังในเกมนะเอ้ยหมายถึงตอนถู
เออ
อ่า
พื้น ถ้าเกิดตอนทำเบอร์เกอร์ไม่เคยทำตกเลย
อ่า ฮะมึงทำโหลเหรอ
โอ้ โอ้ยกูบอกโว้กูเหนื่อยใจกับมึงมาเดียว task complete มาดูกันว่ามันจะจบยังไง
สงสัยได้เวลาทำห้องลับเพิ่มแล้วสิอู้อู้
ทอกเอาอู้
ห้องลับนี้จะไม่ใช่ห้องลับอีกต่อไปเพราะฉะนั้นแล้วผมจะทำห้องลับเพิ่มนะครับเนี่ย
เอามันก็รับอยู่ดีมันสุดท้ายมันก็คนไม่รู้ว่ามีห้องนี้อยู่เข้าไม่ไม่ใช่ไม่รู้รู้แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ โอเค
เนี่ยหาสร้างเพิ่ม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูลืมกูลืม หลับไม่ได้เลยบอสนะต้องเออขอบคุณว่ากันไป อ่า เป็นลูปี้ขอบคุณมากที่มาในวันนี้นะ รู้สึกรู้สึกแย่ที่ให้นายมาทำงานทั้งหมดเนี่ย ก็ยินดีช่วยอ่าช่วยฉันได้หลายอย่างเลยนะดีใจที่นายอยู่ในทีมนะอ่าเป็น good end good end good end เหมือนจะทำเหมือนจะให้อะไรสักอย่างเพิ่มนั่นแหละ yes
ให้เข้าเข้าห้องหนึ่งต่อหนึ่งกับผู้ชายเหรอ่ะ
เฮ้ยดิว good end yes วู้
พอมันอาจจะมี Perfect End อยู่ก็ได้นะลองเล่น
โอ้ทันกูขี้เกียจแล้ว ใจเย็นพี่หนุ่มค่ะ โอเค เอาล่ะ เอาเป็นว่า จบแล้วได้ Good End แล้วดีใจ เย้นะฮะ โอเค
ครับ
เดี๋ยวกูจะพูดปิดคลิปให้ทันฟังอีกรอบนึงแบบช้าๆ ชัดๆ เพราะมีคนบอกว่าผมพูดเร็วไป มา
ไม่ใช่นะมันจำไม่ได้มากกว่าไอ้ฟังอะฟังทันแต่จำไม่ได้
ครับ บางคนมันบอกกูพูดเร็วไง คนอื่นที่ไม่ใช่มึงเหรอเพื่อน
อ๋อ
โอเค เอาเป็นว่าขอบคุณคนดูที่เข้ามาดูกันในคลิปนี้มากๆนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าเกิดไลค์เยอะคลิปผมคลิปผมสามารถลงสู่สาธารณะยิ่งขึ้น และถ้ากด subscribe เวลาผมลงคลิปใหม่หรือไลฟ์มันจะได้แจ้งเตือน ทุกคนจะได้เข้ามาดูอย่างรวดเร็วทันใจว่องไว จะได้หายค้างคาใจว่าไลฟ์หน้า part หน้า ผมจะเจออะไรนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม